คอร์ส Agentic AI Development with Google ADK and Python เมื่อ Python เจอกับ Google ADK AI ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่กลายเป็นทีมงาน คอร์ส AI ของ 9expert ออกแบบมาเพื่อคนที่อยากนำเทรนด์ไม่ใช่ตามเทรนด์มาฟังเสียงจากผู้เรียนจริงกันเลย
อันนี้มาเรียนเป็นคอร์ส Agentic Google ADK ครับ
เรียนเรื่อง AI Agent with Google ADK
ชื่อโต้งนะครับ ทำงานอยู่แผนก Business Research นะครับของธนาคาร Land House ครับ
ชื่อไก่ครับ เป็น Specialist มาจากทีม Business Research ครับ LH Bank ครับ
ได้รู้วิธีใช้การสร้าง AI Agent นะครับ develop ขึ้นมาเองเพื่อไว้ใช้ในการทำงานส่วนตัวนะครับ
ก็ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของการสร้าง AI Agent นะครับ AI Agentic ที่เป็นเรื่องของการทำระบบอัตโนมัติอะไรพวกนี้ครับ
Case Study ที่ชอบก็คงเป็น AI Agent ที่ช่วยค้นหาข้อมูลในการซื้อของบนแพลตฟอร์ม e-commerce เงี้ยครับ
ก็จริงๆก็คล้ายๆกับเพื่อนก็คือเรื่องของตัวอย่างในเรื่องของการทำ AI Agent เกี่ยวกับเรื่องของ Shopping E-commerce ครับ
ก็ถ้าจะเอาไปต่อยอดในอาชีพก็มองเห็นว่าจริงๆ ในเมื่อ AI Agent เนี่ยสามารถทำงานเป็น workflow ได้นะครับแบบ automation นะครับก็อาจจะไป adapt ในส่วนของการรวบรวมข้อมูลเพื่อในการทำงานวิจัยนะครับ เพราะจริงๆ part business research จะเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็มา analyze แล้วก็สุดท้ายก็เขียนเป็น report เพื่อนำเสนอต่อผู้บริหารระดับสูงนะครับ ก็คิดว่าตรงนี้จริงๆมันก็มี flow งานอยู่ ซึ่งถ้าเอามาวิเคราะห์ดีๆ แล้วก็ใช้ agent เนี่ยเขียนให้เป็นระบบ automation ได้ครับ
ก็คิดว่าได้นะครับ เพราะว่าก่อนเรียนก็เบื้องต้นนี่ก็จริงๆก็คาดหวังในเรื่องของการเอาไอ้ตัว AI Agent ไปประยุกต์ใช้กับการทำงาน workflow บางส่วนของเราอยู่แล้วอะครับ
ก็เคยเรียนคอร์ส Python เคยเรียนPower BI เรียน Excel ประมาณนี้ครับ
ก็ Power Query ครับ Power BI PowerPoint อะไรพวกนี้ครับ
จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็ชอบมากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าลงเรียนมาหลายคอร์สเป็นข้อนำเสนอแล้วกันครับ ก็อาจจะอยากเห็นคอร์สที่หลากหลายมากขึ้นอย่างเงี้ยครับในอนาคตเพื่อที่ทางบริษัทเรานี่ก็ลงเรียนเกือบจะครบทุกคอร์สแล้วมั้งครับถ้ามีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจเราก็อยากจะมาเรียนเพิ่มครับ
จริงๆ ถ้าเป็นเทรนด์ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่อง AI เนี่ยแหละครับ ก็ถ้ามีคอร์สเพิ่มเติมหรือว่ามันมีเทรนด์อะไรใหม่ๆกับ AI ก็น่าจะดีอะครับ เรียนสนุกเข้าใจง่ายประยุกต์ใช้ได้ครับ
คงเป็น in trend มากมั้งครับ เพราะคอร์สมักจะเกาะกับเทรนด์ใหม่ๆอยู่เสมออย่างเงี้ยครับ